เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาเจอกันช่วง ดึกๆเนาะของวันเสาร์นะครับพอดีมีเวลาว่างนะครับก็เลยมาทำ คลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะเอา สาระดีๆนะครับหรือว่าปัญหาและก็วิธีแก้นะครับ วิธีแก้อาจจะเป็น อี พี ต่อไปนะครับ วิธีนี้ตัวนี้ส่วน อี พี นี้ก็จะเป็นการนำเสนอนะครับข้อมูลนะครับที่ มันเกิดปัญหาจาก การที่เราติดเครื่องเสียงเนาะแล้วใช้เป็นใช้เครื่องเสียงนั้น เป็นเวลานานแล้วก็อาจจะมีปัญหาการชำรุดสึกหรอของอะไหล่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะเจอกับเจ้าตัวปรีตัวนี้นะ เป็น แบรนด์ของ Platinum นะครับ Platinum นี่ก็ไม่ได้โฆษณาให้กันเนาะ อันคลิปนี้ก็จะไม่ได้ปิดเลย ก็เป็นปรีของ Platinum ที่โมแล้วเนาะด้านในสังเกตได้นะครับจะมี สีแดงๆนะครับ สีแดงนั่นก็คือเป็นท่อหดนะครับที่เขาหุ้มตัว C หรือว่าเป็นตัวคาปานะครับเพื่อเพิ่มประจุนะครับให้ กำลัง โวลต์หรือกำลังไฟเนี่ยนะมันมากกว่าเดิมนะครับจากที่เดิมๆนะ ที่มันผ่านขดลวดที่อยู่ตรงภาคจ่ายไฟนะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบห้านะครับก็มารวมๆอยู่ฝั่งนี้อนุกรมอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนาะ ไปคว่ำกับ C ตัวโน้นตัวนี้นะครับก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสิบเก้านะครับก็ จะทำให้กำลังไฟมันเยอะแล้วก็ ก็ไม่รู้นะครับว่าเยอะนี่มันจะช่วยอะไรแต่ว่าผมเข้าใจว่าจากที่ ติดพวกโซลาร์เซลล์เนาะถ้ากำลังไฟพวกโวลต์มันเยอะมันก็จะสามารถส่งกระแสไปได้ไกลกว่าโวลต์ต่ำๆเนาะ นะครับประมาณนั้นเนาะไม่ต้องคิดอะไรมาก ส่วนตัวนี้เนาะที่มาแชร์ปัญหาก็คือเจ้าตัวปัญหานี่แหละนะครับ ว่าที่ผมพูดคลิปที่แล้วนะครับว่าปีตัวเนี้ยมันมีปัญหานะครับ โอ้ใครส่ง อะไรมาอีกเนาะ Facebook นะครับโทษทีมีเสียงกิ้ง ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะอันนี้ผมต่อใน รูปแบบแบบบ้านๆเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสวิตช์รีโมทนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็น เดี๋ยวมันซูมไม่เอ่ย เดี๋ยวผมดูก่อน โอเค มันไม่น่าซูม ซูม เอาเป็นธรรมดาแล้วกันตัวนี้ก็จะมีกราวแล้วก็เป็น B บวกแล้วก็รีโมท B บวกนี่ก็คือไฟนะครับส่วน อาร์ อี เอ็ม ก็คือรีโมทนะครับสัญลักษณ์ส่วน จี เอ็น ดี ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของกาวเนาะ ก็จะต่อกันในระบบสามเส้น นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดของรีโมทนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นตัว ตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงชาร์จสว่านมือเนาะนะครับเป็นชาร์จพวก สว่านพวกลิเธียมนะครับ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้แทน หม้อแปลงได้สบายนะครับ อันนี้ก็จะเสียบที่ไฟเนาะจึ๊บ สังเกตนะครับ เพื่อนๆ ถ้ามันขึ้นสีแดงแบบนี้ แสดงว่า แบตลิเธียมตัวนั้นนะครับ มันใช้ได้นะครับ เพราะมันกำลังชาร์จ แต่ถ้ามันขึ้นสีเขียวแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ แสดงว่า แบตลิเธียมตัวนั้นเจ๊งนะครับ ต้องมีเซลล์หนึ่งเซลล์ใดที่มันเสียนะครับ จากที่ ผมได้แบบติดตั้งพวกโซลาร์เซลล์หรือว่าพวกแบตมานะครับ ก็เอามา แชร์ให้ฟังเป็นความรู้นะครับ ตัวนี้นะครับปีปกติที่ติดในรถยนต์ ถ้าเราต่อเข้าครบองค์ประชุมสามเส้นนะครับ กาวบวก กาว B บวก แล้วก็รีโมทนะครับ มันก็จะ ไม่มีไฟขึ้นนะครับ เหมือนเหมือนกับพวก power amp นะครับ power amp ก็จะมีเหมือนกันก็คือ กาว B บวก แล้วก็รีโมท ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันมีอะไรผิดปกติด้านในนะครับ อาจจะเป็นพวกภาคจ่ายไฟหรือระบบพวก เปิดปิดนะครับ ระเบิดเปิดปิดหมายถึงว่าเป็นอาจจะเป็นที่ตัว คว่ำอย่างเช่นพวกไดโอดพวกอะไรต่างๆนะครับ ที่มันเสีย ส่วนมากจะอยู่ที่ภาคจ่ายไฟนะครับ ที่คือถ้าผมเดาเนาะ ผมยังไม่ได้เช็คนะครับ ก็คือเอามาเปิดดู คือถ้าผมซ่อมเสร็จปุ๊บ ผมกลัวว่าเพื่อนๆบางคนที่เข้ามาแล้วจะบอกว่า น่าจะเอามาเปิดให้ดูหน่อยว่า ก่อนที่มันยังไม่ได้ซ่อมนะมันเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ มีไฟขึ้นดวงหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปิด รีโมทปั๊บนะครับ ไฟก็จะขึ้นทุกดวง เนี่ยคือเป็นการเปิดที่สมบูรณ์ ของ power หรือว่าเป็นพวกปีนะครับ ไฟมันจะขึ้นแบบนี้ทุกดวงทุกวอลลุ่มนะครับ เนี่ยคือสมบูรณ์แบบ แต่ถามว่ามันมีปัญหาตรงไหนเหรอ ปัญหาของมันก็คือ เวลาที่เรายังไม่เปิดรีโมทนะครับ อย่างเราปิดอย่างเงี้ย ไฟมันขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะกินกระแสไฟในแบตเตอรี่เราไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างนะครับ มันจะมีเสียงออกทางลำโพงเป็นเสียงแบบ เหมือนกับไฟช็อตนะครับ เป็นจืดแบบเสียงเหมือนไฟช็อตนี่แหละนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกับ ระบบที่ตัว สายสัญญาณมันมีเสียงวีดประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้ก็คือเรายังไม่ได้เปิดเครื่องเสียงนะครับ แต่ว่ามันจะดังแล้วนะครับ ก็ ก็คือมันมีปัญหานั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้ ถอดหรือรื้อนะครับ เพียงแต่บอกจะเอามา บอกว่าไอ้เจ้าตัวปัญหาเนี่ย คือถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือต่อไฟเข้าแล้วมีไฟขึ้นดวงหนึ่งแบบนี้เนาะ ก็แสดงว่าหรือว่ามีเสียงหวีดนะครับ ถ้าไม่มีไฟ ไม่มีไฟนะครับ แต่ว่ามีเสียงหวีด ทั้งๆที่เรายังไม่เปิดไอตัวสวิตช์รีโมทนะครับ ก็ สันนิษฐานได้ว่า ตัวภาคจ่ายไฟนะครับ หรือว่าระบบด้านในนี่แหละ แต่ผม น่าจะเน้นๆไปทางภาคจ่ายไฟนะครับ ว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวที่คร่อมที่ เหมือนกับว่าไฟมันเข้ามา สิบสอง โวลต์ใช่ไหมครับ เส้นหนึ่ง แล้วก็มีกาวเส้นหนึ่ง แต่ สิบสอง โวลต์มันจะไม่ทำงาน เพราะว่ามันจะรอให้ไอตัวรีโมทเนี่ย มันไปสั่งการไอตัว เป็นสามขา สามขาก็จะเป็นตัวด้านในผมไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่า ไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยผม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเสียหรือเปล่า แต่ผมจะถอดดูอีกคลิปต่อต่อไปเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาชมกันว่าพอตอนรื้อแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ หวังว่ามันจะเป็น สาระหรือว่าเป็น เหมือนกับคลิปแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆเจอ สถานการณ์เดียวกันเนาะ ก็จะได้เอาไปซ่อมหรือไปแก้ไขนะครับ จะได้ไม่ต้อง ไปเสียซื้อเสียเงินซื้อหรือว่าไปซ่อมนะครับ ให้มันเปลือง คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ